สวัสดีค่ะ พวกเราจากซีรีส์เรื่อง Frozen Valentine
ใครชื่ออะไรแนะนำตัวเองหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ รับบทเป็นพรีมค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นหวานค่ะ
สวัสดีค่ะเปเปอร์ค่ะ รับบทเป็นเชอร์เบลค่ะ
สวัสดีค่ะนัตตี้นะคะ รับบทเป็นชามค่ะ
สวัสดีค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ รับบทเป็นปิงรักค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่นะคะ รับบทเป็นมิวค่ะ สวัสดีค่ะ นิชานะคะ รับบทเป็นมิ้นค่ะ
เส้นเรื่องความสนุกของเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ขอตัวแทนหน่อยจ้าเล่าหน่อย
ทีละตัวละคร <laughs> ก็เส้นเรื่องของเรานะคะ ก็เริ่มต้นที่ตัวปิงรักนะคะ จะเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่แอบชอบรุ่นพี่สาวสุดฮอตในโรงเรียน แต่สุดท้ายก็โดนปฏิเสธรักทำให้ผิดหวังในความรักนะคะ จนสุดท้ายก็ได้กลับมาเจอกันตอนที่เราโตขึ้น แล้วก็ได้กลับมาเล่นซีรีส์ GL คู่กัน ก็อยากให้ทุกคนร่วมลุ้นว่าความรักตอนที่เราได้เล่นซีรีส์คู่กันเนี่ย มันจะเป็นยังไงหรือจะสมหวังหรือเปล่า ก็ต้องไปรอชม
ที่ spoil EP 1จะได้ดูกันว่ามีความสุขเข้มข้นยังไงบ้างแต่ละคน
EP 1
EP 1เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
EP 1ก็จะเป็นเหมือนเปิดตัวละครเนาะว่าแบบว่าตัวละครแต่ละคนแบบว่ามีเส้นเรื่องเป็นยังไง แล้วก็น้องปิงรักเนี่ยเขา พูดได้มากแค่ไหนนะอ๋อจะมาสารภาพรักกับพี่ชามแล้วจะโดน เอ๊ะ จะต้องโดนปฏิเสธยังไง แล้วเขาจะเสียใจอะไรยังไงแค่ไหน
ได้ก็ต้องรอเอาใจช่วยปิงรักนะคะ บอกเลยว่ามีต้องมีเสียน้ำตากันบ้างแหละ
แต่ EP 1มีตัวละครลับออกมาใช่ปะ
ตัวไหนนะคะ
ตัวละครลับออกมาที่แบบ
เป็นที่แซ่บๆหรือเปล่า
ใช่
ใคร
คนนี้หนูยอมเขาจริงๆ หนูไม่อยากสู้เลย ยื่นไมค์ให้เขาแป๊บ
ยื่นไหมยื่นแล้วเหรอ
ก็เป็นแค่ถ่านไฟเก่าเองค่ะ แต่ว่า spoil ว่า EP แรกก็แซ่บอยู่
เออ
คนมันเคยเคย คนมันเคยเคย
โอ้โห
ถ่านไฟเก่ามันร้อนไหมเนี่ย
เอาแล้วน้องปิงว่าไงคะ น้องปิงสู้ไหมคะ
ก็หนูอาจจะแซ่บสู้ไม่ได้หนูก็แบวสู้เลยค่ะ
พี่ชาวชอบคนแบลหรือว่า
เราคนแซ่บตอบมาเลย
อะไรเนี่ย
พี่ชาวชอบคนแบบไหนคะ
ตอบต่อไป
จะบีบคอเขาลูก
ก็กินแซบก่อนแล้วค่อยกินหวานตาม
แล้วในฐานะของเพื่อนคิดว่าไงคะ
เราแบลสู้อยู่แล้ว
อืม
อ่ะสุดท้ายให้คนละสามคำเชิญชวนคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้หน่อยจ้ะห้ามซ้ำกันนะ
สามคำเท่านั้นเลย
ถูก
ครับ
สามคำ
น่ารักแน่
ชิมก่อน
สนุกมาก
You love me.
I love you.
มีแฟนชัวร์
เผยมาก
อยากมีแฟน ครบรสมาก
รับชมได้ทางไหนบ้าง
อะไรนะคะ
รับชมได้ทางไหนบ้าง
รับชมได้ทาง WeTV นะคะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง
ทางช่อง 9 นะคะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เวลา
5 ทุ่มค่ะ
ฝากเลยนะคะ
ช่อง9กด30
ช่อง 9กด30ค่ะ
อ้อนคนดูหน่อย
อ่ะพี่
เอา
สุดท้ายอ้อนคนดูหน่อย
อ้อนแบบคนแซ่บๆหนึ่งที
อุ้ยยากมาก
เขาก็แซ่บเหมือนกัน
ให้แบบเรียกคนมาดูแต่ละ character ไหม
จากแต่ละ character
ก็ฝากติดตามพวกเราทุกๆคนเลยนะคะใน EP 1แล้วก็มาดูกันว่าใครตัวละครไหนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะคะ
นี่คือแซบแล้วเหรอลูก
ไม่ต้อง
ไหน
อันนี้
โยนจังเลยน้อง
เปล่า
ขอดูถ่านไฟเก่าว่าแรงไฟแรงแค่ไหน
เอาไปมันจะแรงแค่ไหนก็ต้องรอดู เพราะว่ามันแรงแต่ EP 1เป็นต้นไปเลยแล้วก็แบวเหอะแล้วก็แบวเถอะก็อยากให้ทุกคนรอดูนะคะ มันครบรสมากจริงๆ ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งขมมีหมดทุกอย่าง
ใช่
เราสนุกแน่นอนแซ่บอยู่แล้วก็ต้องถามชามนะคะว่าแซ่บไหม
ก็ EP 1ก็แซบอยู่ค่ะ EP ต่อไปก็จะแซบขึ้นไหมแซบไหม
แซ่บแซ่บแบ๊วแบ๊ว
แล้วเชอเบลล่ะแซบไหม
คือถ้า I train เพื่อน I ขนาดนี้แล้ว you ไม่เอาอีกเนี่ย
ถูก
I ก็ไม่โอนะ
แล้ว you ล่ะ
ค่ะก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะทุกคน Frozen Valentine นะคะทุกคน
เฮ้ยในเรื่องแรงกว่านี้ไม่ใช่หรอ
ฉันแค่จัดแจง1 2 3 4
ไหนไหนจัดแจงจัดแจง
ก็ฝากด้วยนะคะ Frozen Valentine นะคะ ดูได้ใน WeTV นะคะ หรือว่าช่อง 9 กด 30 นะคะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ฝากด้วยนะคะ
โคตรเลิศ
อืม
มีอะไรจะพูดอีกไหมจ๊ะ
ปังมากค่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะค่ะ อะไรอีกดี
ก็ฝากทุกคนด้วย
ก็ฝากด้วยนะคะ บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้แค่พวกเรามานั่งกันเนี่ย ก็สะรวนขนาดนี้แล้ว ซีรีส์จะเป็นยังไงจะเข้มข้นครบรสยังไงก็ฝากด้วยนะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ
สนุกแน่นอนค่ะ
โอเค
เย้
มาดูกันนะคะว่าจะกลับไปกินของแซ่บหรือว่าเปลี่ยนจาน
ก็ต้องรอดูนะคะ
ไม่พูดเยอะ
ไม่คนไม่พูดเลยกลับไปอยู่เป็นฉันอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อ่ะถือพูดเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่
ยื่นไมค์ไง
แต่ยื่นมา
โอเค
ขอบคุณนะคะ